ครับ สวัสดีครับพี่ๆ ครับ ยินดีต้อนรับสู่คำแจ๊คแชนแนลนะครับ มื้อนี้มาอีกแล้ว และในลักษณะของกลางท่งกลางท่าบ้านเฮา มีความสดชื่นมื่นใจ ผู้ใดพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาอาจสิบ่ได้เห็น ก็สิเป็นท่งนาแบบเมืองนอก อันนี้เป็นท่งนาแบบประเทศไทย อีสานบ้านเฮา ถืกจังหวะมานั่งแล้วก็สิได้บรรยากาศ ก็สิมาเล่านิทานให้ฟังครับ มื้อนี้เช่นเดิมเช่นเคย พบกับบักหล้าน้อยคำแจ๊คแชนแนลนะครับ สิมาเล่านิทานเรื่องเซียงเหมี่ยงครับมื้อนี้ ความฉลาดเฉลียวของเซียงเหมี่ยงนี่มีมาแต่ปูแต่ปูนะครับ มื้อนี้บักหล้าน้อยสิเอามาเล่าในการเสริมอรรถรส ให้มันเข้ากับยุคกับสมัย แล้วก็เล่าเป็นสไตล์ของเจ้าของ เพื่อให้มีความครื้นเครงและมีคติสอนใจไปในโตนะครับ ลูกเต้าเหล่าดากมาเบิ่งก็สิมีความครื้นเครงสนุกสนาน ผู้เฒ่าผู้โถสมัยก่อนที่เคยฟังตอนเป็นเด็ก ยังเด็กน้อย ตอนนี้เฒ่าเบิดแล้วนะครับ เฮาเอาเรื่องส่วนนั้นกลับมา แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อ่ะ เว้าหลายยายห่าง เข้าไปเลยครับผม นิทานเรื่องเซียงเหมี่ยงตอน แตนแตนแตน แตนแตนแตน เรื่องเซียงเหมี่ยง บักขี้คร้านใหญ่ เรื่องมีอยู่ว่าครับ มื้อหนึ่งแดดร่นลมตก ช่วงแลงๆ เด็กน้อยเสี่ยวฮักกัน อีดำ เสี่ยวฮักกัน มีบักเหมี่ยง บักมอด บักน้อย บักเข้ม สี่คน ไปสี่คน บักเหมี่ยง บักมอด บักน้อยกับบักเข้ม นะ หมู่ฮักกัน ใหญ่มานำกัน ตอนนี้คือตอนบักเหมี่ยงกำลังเป็นน้อยๆ รุ่นๆ เลย ใหญ่ขึ้นมาสิได้อยู่ดอกหว่าง 7-8 ขวบนี่แหละ ไปนำกัน ไปหานิงหนังตะติ๊ก ไปหาข้องขี้กะปอม นำท่งนำท่า ไปหาปลาข่อน ไปหาสาปลาอีหยังจั่งซี้นะ ยามขอพ่อขอแม่พากันไป ย่างตามก้นตามต่อยๆ ไป สี่นาย สี่นาย บักออกก่อนนี่ บักผู้นำหมู่นี่ ผู้นำหมู่นี่ มันมีบักหยังแน่ก็คือลืมแล้ว <laughs> โอ๊ย ผู้เล่าก็ยังลืม มันมีบักเหมี่ยง บักมอด บักน้อยกับบักเข้ม บักมอดนี่ มีโตใหญ่ โตใหญ่ คันแม่นสมัยซุมื้อนี่ก็สิเป็น คันแม่นเรื่องโดเรมอนนี่ก็สิเป็นบักไจแอนท์ โตใหญ่ ผู้นำเลย โตใหญ่ บักมอดเด้ บักมอดโตใหญ่ แล้วก็เป็นผู้นำ อิหยังกูก็ต้องได้ก่อนหมู่ กูมีกำลังวังชา กูข่มขู่ <laughs> ข่มขู่หมู่นะครับ แล้วก็บักต่อไป บักต่อไป บักน้อยนี่คน ซื่อมันก็น้อยอยู่แล้วมันก็น้อยเอ้ยบักน้อยก็คืออ้อยเปียเพียเลี้ยงถือแต่เขาแต่รังแกบักน้อย ตามแต่บักมอดบักมอดว่าจังไดก็ว่าจังซั่นบักน้อยนะส่วนบักเข้ม บักเข้มนี่เป็นคนที่ฉลาดจักหน่อยอันทางใดอัน รู้จักหลบหนีหลีภัย ทางใดสิเป็นตาอยู่ทางใดสิเป็นตาบ่อยู่ประมาณว่าอยู่ทางใดก็ได้นะลิ้นแปดแสก <laughs> ไปนำกัน ส่วนบักเมียงบ่มีหยัง บักเมียงบ่มีหยังเป็นคนที่ฉลาดหลากแหลมอยู่แล้ว หนึ่งฉลาดหลากแหลมสองปนความขี้โกงจักหน่อย สาม แต่ว่าพื้นฐานจิตใจของมันก็ดีอยู่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีความ ฮักหมู่ฮักฝูงแต่ว่าความขี้ขลาดมาอันดับหนึ่ง บาดที่นี่เล่าไปเล่ามามันมาพากันไปหาปลาขอนสาปลาเลยล่ะปลาอันพอดีพ่อใหญ่ศรีเราสาปลาออกเบิดพอดีคืออันน้ำข้นก็เก็บโปกเก็บปลาขึ้นไปเบิดแล้วทีนี้มันก็สิเหลือปลาขอนหน่อยๆแน่ๆว่าซั่น สามนายนี่ย่างต้อยๆๆๆเอาบักนึงใส่สวิงบักนึงใส่ของบักนึงใส่ซุ่มเคยเห็นบ่ซุ่มสีซักลงไปเอามือจกบักนึงใส่สมวก ไปแล้วบัดนี้บักเมียงก็เลยว่า อัน มาฮอดหม่องเด้ อันซุมมึงนั่นหาก่อนโลดหาก่อนโลดอันเดี๋ยวกูเจ็บท้องกูนั่งถ่าอยู่เทิงๆบัวแล้วขึ้นขี้กันกูเจ็บท้องกูนั่งถ่าอยู่เทิงๆนั่นเทิงกันแท้ว่ะ บักมอดแล้วอิหยังของมึงนี่ อิหยังของมึงนี่อิหยังมาฮอดหม่องคือเก็บโลดว่าตะกี้มึงคือบ่เก็บมึงบ่ขี้บ่มึงก็บ่ไปขี้ บ่แม่นบ่แม่นหมอว่า เจ็บท้องขอนั่งพักจักคราวเพิ่นว่าซุมสูลงไปโลดเพิ่นว่า บักมอด ก็เลยว่าอ๋อลงไปก็ได้บักมอด บาดที่นี่บักน้อยลูกพี่ว่านั่นก็ลงไปคือเก่าเอาจังซั่นบ่อ้ายลงไป ส่วนบักเข้ม กูอยากอยู่เทิงๆอยู่กับบัก เมียงแต่ว่าบักมอดมันสิเขกเนี่ยบักกอกกูลงไปนำบักลงไปนอกมอดดีกว่าว่าซั่นลงไปสามบักอ้ายสามบักก็หากระปูเก็บบักหอยบักนึงก็คุบได้พังเทื่อมันมีปลาเข็งปลาคอที่มันขอนมุดอยู่ในขี้ตมอะนะซุ่มไม่ออกพอออกเขาลงมาเอาแล้วมันบ่เหมือนมันก็มุดอยู่ในหันเนาะ บาดที่นี่ได้หลายแล้วล่ะก็เลยบักมอดก็เลยฮ้องขึ้นไปเทิงๆคันแท้นายเมียงมึงบ่อยากซอยหมู่นี่บ่ กูบ่แบ่งให้มึงเด้อเพิ่นว่า บัดเมื่อนี่กูได้หลายโตแล้วกูบ่แบ่งให้มึงเด้อเพิ่นว่า บักเมียงปิ้งขึ้นมาในสมอง ปิ้งขึ้นมาในสมอง ได้กลอุบาย ได้กลอุบายก็เลยฮ้องลงไปก็บอกว่าโอ้ยใกล้สิเช้าแล้วใกล้สิเช้าแล้วสู้หาก่อนโลดใกล้สิเช้าแล้วโอ้มันเป็นหืดๆอยู่ในกระท้องกูนี่มันใกล้สิเช้าแล้วล่ะ หาบักมอดก็ได้เต็มคลองบักอันได้ปลาเด้ได้ปลาเข็งปลาคอน กับปลาคอ บาดที่นี่ บักเข้มกับบักน้อยก็ได้กระปู ได้บักหอยโอ้ยได้เขิงคอนของหนักเลยอึ้งตึงอึ้งตึงขึ้นมาเมื่อยแล้วขึ้นมานั่งพักแท้ๆขึ้นขั้นแท้หน้า บาดที่นี่กลอุบาย เซียงเหมียงบอกว่า เพิ่นบ่ขี้คร้านลงไปหานำหมู่เด้ ตากแดดฮ้อนแดดเด้ซะ บ่อยากไปหานำหมู่ แต่ว่าผัดอยากได้ปลา อยากได้ <laughs> สิ่งที่เขาหามาคือกันน่ะนะ อยากได้ ยังอยากได้ของเขาอยู่ บักห่าเมียง ความฉลาดของมัน บาดที่นี่ <laughs> มันเลยบอกว่า เอาจั่งซี้ สูเชื่อบ่ สูเชื่อบ่ว่า สูเห็นกกบักงิ้วนั่นบ่ กกบักงิ้วนั่นบ่ ว่า มันออกกลอุบายเด้ เห็นกกบักงิ้วนั่นบ่ มึงเห็นฮังนกบ่ เพิ่นว่า บักมอดว่า เออ เห็นฮังนกอยู่ เพิ่นว่า บักมอด บักมอดอะนะ บักมอด เออ เห็นฮังนกอยู่ บักน้อยก็ว่า เออ เห็นอยู่ครับลูกพี่ บาดบักสุดท้ายบักเข้มเลยว่า โอ้ย ก็สูงอยู่แหละ ก็ฮังนกธรรมดานี่แหละ ก็เป็นฟอยล์นะ เป็นฟอยล์ฮังนกธรรมดา สูเชื่อบ่ว่านกอยู่ใต้กกบักงิ้วนี่ มันออกลูกเป็นบักหอย ออกลูกเป็นกะปู ออกลูกเป็นปลา มันบ่ได้ออกลูกเป็นไข่ กูบ่เชื่อ กูบ่เชื่อ มึงอย่ามาขี้ตั๋วกู บักเข้มว่า บักมอดว่า มึงเป็นบ้าบ่ มันสิมีหม่องใด มึงหาเว้าไปทั่ว เออ คันสมมุติว่ามันออกตามกูว่านี่ สูสิให้หยังกู เพิ่นว่า เพิ่นบอกหมู่ สูสิให้หยังกู ห่วย กูให้ กูหาได้หลายๆ กูให้มึงเบิดเลย กูบ่เชื่อดอก ตั้งแต่กูเกิดมาพ่อแม่กูก็บ่เคยเล่าให้ฟังว่านกมันออกลูกเป็นปลาเป็นปู เป็นบักหอย มั่นใจเด้บักสามตัวนั่น บักมอด บักมอด บักน้อย บักเข้ม มั่นใจแฮงว่าบักเซียงเหมียงขี้ตั๋ว เซียงเหมียงก็เลยว่า เอ้า คันมึงบ่เชื่อกู เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เอาจั่งซี้ ถ้าเกิดมันออกตามที่กูว่า สูนั่น ให้ปลาให้ปูในข้องนั่นให้กูเบิดเลยเด้ แล้วกะสูก็ต้องเกียกูเมือบ้านพร้อม เพราะว่ากูขี้คร้านย่าง โห พ่อยเว้าท่าน พ่อยเว้าแบบนั้น เออ กูมั่นใจคัก มึงอย่าเป็นบ้า แต่ถ้าเกิดว่ามันบ่แม่นตามที่มึงว่านี่ มึงเกียซุมกูเด้ บักเมียง มึงเกียสามคนนี่มึงไหวบ่ เพิ่นว่า กะซั้นกะเกียผู้ละรอบ เอาผู้ละ จากทางเฮือนไปฮอดทางนานี่ ทางสานี่ไปฮอดเฮือนนี่ก็สิได้อยู่ดอกหว่าง 3 โล มึงเกียกูผู้ละโล โอเคบ่ เพิ่นว่า บักเมียงก็ต้องแก่หมู่เด้ ผู้ละโลเด้ คิดเบิ่งเอาโลดเนาะ เออ คันซั้นนั่น คันแม่นตามความบักเมียงว่า คันแม่นความกูนี่ สูก็เกียกูผู้ละโลคือกัน โอเคบ่ ได้การละบัดนี้วะ บาดนี้ ขึ้นมาพักเซาเมื่อย ปวดเยี่ยวซะแล้วล่ะ ปวดเยี่ยว บักมอดปวดเยี่ยวบัดนี้ บักมอดปวดเยี่ยว โอ้ย เพราะว่าขึ้นมามันกินน้ำหลายเด้ มันกินน้ำหลาย มันก็ห่อกระติกน้ำมา กินน้ำหลาย บักมอดก็เลยว่า โอ้ย กูย้านวะ ไปเป็นหมู่กูแน่ เพิ่นว่า ไปชวนหมู่บัดนี้ ไปชวนบักน้อยกับบักเข้ม ซุมนี้ลูกน้องอยู่แล้ว ไปไสก็ไปนำบาดนี้ ชวนหมู่ มันก็ บักเมี่ยงก็เลยเว้าว่า โอ้ย หำน้อยๆ นะ กูบ่อยากเห็นดอก ว้า บักเมี่ยงได้หัวสมองมันป่องได้ซะ หำน้อยๆ กูบ่อยากเห็นดอก มึงมาเยี่ยวตอนนี้ กูสิล่อมึง กูสิล่อ กูสิบอกไทบ้านไทเฮือนซานว่าหำมึงน้อย <laughs> บัก อยากหัวหลาย บักมอดได้แล้ว แบบว่า มันสิเป็นปมในใจนะ ย้านเขาว่าหำเจ้าของน้อย เอิ้นบักสองตัวนี่ไปเป็นหมู่แล้วไปยืนบัง ไปอยู่อันกันแต่อันหลังกอไผ่บัดนี้ บ่ให้บักเมี่ยงเห็น เพราะบักเมี่ยง กูจอบเบิ่งอยู่เด้อ เดี๋ยวกูจอบเบิ่งอยู่เด้อ กูสิไปบอกว่าเขาเจ้ามึงอะหำน้อยอยู่ เพราะมันบัง เพราะมันบังเยี่ยวเท่านั้นล่ะ บักเมี่ยง มันผู้น้อยๆ เท่านั้น จ่อยๆ เนาะ มันกำลาวเอาบักหอยเลย เพราะว่าซุมนั้นมันไปยืนบังอยู่หลังกอไผ่เด้ บักเมี่ยงกำลาวเอาบักหอย กำเอากะปู กำเอาปลา ได้สองกำ ใส่ถุงส่ง แต่สมัยก่อนจะเป็นถุงส่งแบบห่อมๆ นะ ถุงส่ง ใส่สองถุงส่ง ปีนขึ้นไป ปีน ปีนเร็วกว่าลิง ปีนเร็วกว่าลิง มันเอาไข่ มันเอาไข่นกออก มันเอากะปู เอาปลา เอาบักหอยใส่ลง แล้วมันก็ปีนลงมา แล้วก็มานั่งจุ้ยอยู่ใต้กกบักงิ้ว บักห่านี่ โอ้ย มันเห็นกูบ่วะ มันเห็นกูบ่วะเข้ม มันบ่เห็นดอกลูกพี่ แล้วก็ถามบักน้อย มันเห็นกูบ่น้อย มันบ่เห็นดอกลูกพี่ แต่ว่าซุมผมเห็นมันยืนบังอยู่เด้ แต่ว่าก็แม่นความแม่นเด้ลูกพี่ หำลูกพี่น้อยอีหลี <laughs> บ่ได้แต่ละกลับลงมาตัวละ บ่ได้แต่กลับลงมาบัดนี้ เฮ้ย บักห่ามึง มึงเป็นลูกน้องกูเด้ มึงสิไปบอกให้มันฟังได้ว่าหำกูน้อยแม่นบ่ กลับลงมา กลับลงมา บักเมี่ยงก็เลย เอ้า กูเยี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้า พิสูจน์ทราบกันเลยดีกว่า หมอว่า ขึ้นไปเลย บักใดจะเป็นผู้ขึ้น บ่ขึ้นเด้อ บักเซียงเมี่ยงว่า กูมั่นใจบักคักล่ะ มันอยู่เทิงๆ น่ะ มันต้องมีออกลูกเป็นปู ออกลูกเป็นหอย ออกลูกเป็นปลา เพิ่นว่า บักมอดใส่บักน้อย มันโตใหญ่เด้ มันปีนยากเด้อกว่าบักงิ้ว ใส่บักน้อย บักน้อยก็เกี่ยง โอ้ย บักเข้มมึงขึ้นไปโทษ บักเข้มนี่จ่อยก็จริงแต่มันยาว สรุปแล้วบักน้อยถืกบังคับไป มันลูกแหงได้ซะ ลูกมันแหง มันถืกแต่เขาทั้งแก่ใส่แล้วบักน้อยก็ปีน ขึ้นไปฮอดปลายงิ้ว ไปส่องเบิ่ง ฮะ ปาดโธ่ ลูกพี่ มันแม่นความมันว่าอีหลีเด้นี่แหม มันมีทั้งปลา มีทั้งปู มีทั้งบักหอย นกอีหยังซะมาออกลูกแบบนี้ แต่เกิดมาข้อยบ่เคยเห็น ลูกพี่ บักมอดบอกเงือนขึ้นไป มันแม่นอีหลีบ่ มันแม่นอีหลีบ่น้อย โอ้ย ตายห่าแล้วบาดนี้ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ กูรับปากว่ามันสิเอาเบิดของให้มันทั้งสามอย่างแล้ว มันทั้งกะปู ทั้งปลา ทั้งบักหอย เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา ได้เกลี่ยมันเมืออีกต่างหากเด้บัดนี้ กูบ่เชื่อว่าซั่น บักมอดด้วยความสันใหญ่พยายามปีน ปีนขึ้นไป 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 เบิ่ง โอ้ ตายแล้ว แม่นอีหลีเว้ย ส่วนบักเข้มบ่ปีน <laughs> มันปีนไปสองคนแล้ว เป็ด คืออยู่ทางไหนก็ได้มันเถาะ <laughs> ไปเข้าข้างบักเมี่ยงบัดนี้ บักเข้มว่า เมี่ยง เมี่ยง ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว อย่าให้กูแก่ตัวเด้อ กูเมื่อย กูเจ็บหลัง กูเจ็บแอว เพิ่นว่า อันอยู่ในของน่ะมันก็เอาไปโลด แต่ว่ากูขี้คร้านเกลี่ย บ่ต้องเกลี่ยกูดอกเนาะ บ่ได้ บ่ได้ สูรับปากกูแล้ว ผู้ละโล จัดไป เพิ่นว่า บักเข้ม โอ้ย แหมมึงเอ้ย งงเท่าซุมื้อนี่แหละครับพี่ๆ ครับ สามบักนี่ก็ได้เกลี่ยเซียงเมี่ยงเมือบ้าน 3 โล ผู้ละโล ของอันต่างๆ อันบ่ว่าสิเป็นกะปูอิหยังนั่น บักเมี่ยงได้เมือกินเบิด เรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โต๊ะหัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เฮาสิฉลาดหลากแหลม ก็บ่แม่นว่าสิเอารัดเอาเปรียบนะครับ เอารัดเอาเปรียบหมู่ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ด้วยความขี้คร้านของบักเมี่ยงมันออกกลอุบาย แต่บาดสุดท้ายนี่มันเอาปูเอาปลาคืนหมู่มันเบิดเด้ เพราะว่ามันบ่ได้อยากได้ มันก็แบ่งพอส่ำหนึ่งนี่แหละ พอไปให้ครัวให้แม่มันกิน คือความมีน้ำใจ นี่ก็ความฮักของหมู่ยังมี แต่ว่าสิ่งที่อยากจะกลั่นแกล้ง หรือออกใส่หัว อย่าเหลี่ยมกับหมู่ เป็นหมู่เดียวกันก็ต้องฮักต้องแพงกัน อย่าเหลี่ยมใส่กัน เพราะว่ามันสิบ่ได้ความจริงใจ หมู่ซุมนั้นก็งง แต่ว่ามันก็มาเฉลยทีหลังเด้ กูนี่ล่ะปีนขึ้นไปเอาไว้เอง เพิ่นว่า กูอยากให้สูเกลี่ย แต่ว่ากูก็ฮักกูก็แพงสูเด้ สูเนี่ยเป็นหมู่กูมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ กูฮักสูเด้ สามบักนี่ บักมอด บักน้อย บักเข้ม บักเมี่ยงก็เอา บ่ให้เกลี่ยไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ย บักเมี่ยง มึงขี้ตั๋วกูเกลี่ยจนเมื่อยเนาะ ผู้ละกิโลพุ้น เพิ่นว่า บักเมี่ยงบ่ได้ย่างเลย แต่ว่าสิ่งของต่างๆ เนี่ย บ่ว่าจะเป็นปู ปลา มันก็คืนให้ซุมนั้นเบิด แต่ว่าได้เกลี่ยมันมากลับบ้านเท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยสอนให้รู้ว่าความฮักความแพงของหมู่มี การกลั่นแกล้งก็เอาสมมาพอควร แต่ว่าเฮาเนี่ยอย่าเหลี่ยมกับหมู่หลาย ถ้าเหลี่ยมกับหมู่ หมู่ก็สิซัง บ่มีความจริงใจ ฉะนั้นแล้วเฮาอยากได้ความจริงใจกับไผ เหมือนกันกับเฮาอยากได้รอยยิ้มกับไผ เฮาก็ต้องยิ้มให้เขาก่อน เซียงเมี่ยงมันเป็นคนจิตใจดีเด้ แค่ว่ามันมักแกล้ง มันมักแกล้งหมู่ แต่ว่ามันก็บอกกับหมู่ว่ามันฮักหมู่ หมู่ก็ฮักมันคือกัน เพราะตอนแรกน่ะหมู่ก็สิเครียดพู้นเด้ ว่ามันสิเอาปลาเอาหยังไปเบิดเลย แต่ความจริงแล้วบักเหมี่ยงแบ่งให้คือเก่า แต่ว่าอยากแกล้งหมู่ด้วยความฮักความแพง เพราะว่าใหญ่มานำกันแต่น้อยจนใหญ่นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็เรียกว่าความสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ รักษาไว้ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าเด้อ มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ได้พึ่งพาอาศัยกัน ความเป็นหมู่ หมู่กันเป็นหมู่กันจนมื้อตายครับ อ่ะ นิทานเรื่องนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคำแจ๊คจะมาเล่าอีกเทื่อหนึ่งในเรื่องหน้า ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อน ม่วนฝากกดไลค์กดแชร์ บ่ม่วนเก็บไว้ในใจ ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คำแจ๊คสวัสดี